สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับไพ่ออราเคิลนะครับทำนายดวงโชควาสนาของผู้ที่ เกิดทั้งเจ็ดวันนะครับ ก็ก่อนวันหวยออกครับนะ ก่อนวันลอตเตอรี่ออกวันที่หนึ่งธันวานะครับ ก็มาตรวจที่ว่าใครจะมีโชคมีลาภ มีโอกาสจะถูก นะครับ ครับทีนี้ก็มาถึงคนวันจันทร์ก่อนนะครับดูเรื่องของการเงินและโชคลาภสองอย่างนี้นะครับที่ไปที่มานะครับไม่เสียเวลาก็เปิดใบแรกเลยนะครับโชคลาภคนวันจันทร์จะมีหรือไม่มีนะครับเปิดมาแล้วได้หมายเลขยี่สิบห้าครับหมายถึงโอกาสโชคลาภของคนวันจันทร์มีครับสามารถที่จะเสี่ยงได้นะครับอย่างนี้ก็เรียกว่าคนวันจันทร์มีลุ้นนะครับคนวันจันทร์มีลุ้นนะทีนี้ดูการเงินโดยภาพรวมนะครับ การเงินโดยภาพรวมหนึ่งอาทิตย์นี้จะเป็นยังไงนะครับก็เปิดออกมาได้หมายเลขการเงินยังมีรายจ่ายนะครับยังมีสิ่งที่ต้องจับต้องจ่าย เยอะอยู่เหมือนกันนะครับใน หนึ่งสัปดาห์ต่อจากนี้นะครับ ทีนี้ก็มาเป็นคนวันอังคารนะครับ คนวันอังคารดูด้านของโชคลาภและการเงินนะครับอันนี้ขอดูเรื่องของการเงินก่อนนะครับนะครับการเงินในหนึ่งรอบสัปดาห์นี้ก็ถือว่าจะมีเรื่องให้ร้อนการเงินในการใช้จ่ายอยู่นะครับ เพราะภาพมันก็ฟ้องว่าถ้าเกี่ยวเรื่องของการเงิน ยัง มีเรื่องให้ ร้อนๆใจเรื่องการเงินอยู่นะครับต่อไปก็จะเป็นโชคลาภนะว่า โชคลาภวันอังคารคนวันอังคารนี้จะมีไหมนะครับ ก็ได้แก่หมายเลขสี่สิบ เก้า ได้หมายเลขสี่สิบเก้านะครับด้านโชคลาภถือว่าท่านอาจจะมี เงินด่วนๆเข้ามานะครับ เงินด่วนๆเข้ามามีโอกาสจะถูกได้เช่นกันครับคนวันอังคาร ต่อไปก็จะเป็นคนวันพุธนะครับพุธกลางวัน ด้านการเงินของคนวันพุธนะครับก็เปิดมาแล้ว ได้หมายเลขยี่สิบสองครับด้านการเงินก็แสดงว่าบัญชีการเงินท่านก็ยังต้องดูบัญชีการเงินรายรับรายจ่ายอยู่นะครับ แต่ว่ายังมีสิ่งมีเรื่องให้ต้องคิดแผนการเงินอยู่นะครับต่อไปก็จะเป็นโชคลาภคนวันพุธนะครับ นะครับด้านโชคลาภของคนวันพุธก็มีโอกาสครับมีโอกาสที่สวยจากเพศตรงข้ามนะครับ อันนี้คือคนวันพุธนะโอกาสโชคลาภยังพอมีหวังนะครับ จากเพศตรงข้าม หรือจากคู่จากคนรักนี่แหละนะครับ ทีนี้ดูโชคลาภคนพุธกลางคืนนะครับพุธกลางคืนด้านโชคลาภนะครับพุธกลางคืน นะครับด้านโชคลาภพุธกลางคืนยังซึมยังเหงาเหมือน เหมือนถูกกักขังเลยนั่นแหละนะครับกักขังฉันเถิดกักขังฉันไปนะครับอันนี้โชคลาภพุธกลางคืนยังสลดหดหู่อยู่นะครับ ไม่ควรเสี่ยง ทีนี้ดูการเงินนะครับนะครับการเงินจะมีผู้ชี้แนะนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการช่องทางหารายได้นะครับ ทีนี้ก็เป็นวันพฤหัส ทีนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะครับโชคลาภการเงินคนวันพฤหัส ทีนี้ดูโชคลาภคนวันพฤหัสนะครับได้หมายเลขเก้าสิบครับได้หมายเลขเก้าสิบนี่แหละคือโชคลาภ เป็นโชคลาภที่ยังมืดสนิท ดับเลยนะครับ ทีนี้ไปดูว่าการเงินเนี่ยมันจะมาทางไหนบ้าง อันนี้คือการเงินนะครับทีนี้นะการเงินจะมีผู้ประคองช่วยเหลือนะ มีผู้คอยประคับประคองนะแปลว่าประคับประคองอยู่การเงินแม้ว่าจะไม่มีโชคลาภนะครับ คนวันอังคารหนึ่งสัปดาห์ต่อจากนี้ นะครับการเงินมีคนประคับประคองนะครับสำหรับคนวันพฤหัสดูนะครับ ต่อไปเป็นวันศุกร์นะครับวันศุกร์โชคลาภการเงินคนวันศุกร์ ต่อไปจะเป็นโชคลาภคนวันศุกร์นะครับโชคลาภ เนี่ยครับโชคลาภต้องอาศัยจากบุคคลอื่นนะครับถ้าเป็นโชคลาภคนวันศุกร์ต้องพึ่งพาอาศัยกับบุคคลอื่นนะครับทีนี้ไปดูการเงินคนวันศุกร์นะครับการเงินก็จะเป็นแบบวูบวาบอยู่นะครับในลักษณะของการเงินเข้ามาถ้าเป็นลักษณะของการหาเขาต้องว่า ต้องใช้ปากต้องพูดต้องติดต่อเยอะถึงจะได้ มีเงินเข้ามานะครับ ถ้าเป็นการใช้จ่ายก็คือก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นการใช้จ่ายการเงินคนวันศุกร์นะครับ ต่อไปจะเป็นการเงินคนวันเสาร์นะครับ มาดูการเงินคนวันเสาร์ก่อนนะ การเงินวันเสาร์ก็จะได้แก่หมายเลขนะครับได้แก่หมายเลขหกสิบห้านะครับการเงินแสดงว่ามีรายจ่าย อาจจะไม่ไปหมดกับช่วง ท่องเที่ยวด้วยก็ได้นะหรือรายจ่ายในครอบครัวนะครับการเงิน ทีนี้ก็มาดูด้านของโชคลาภที่ว่ามันจะมีโอกาสไหม ของคนวันเสาร์นะครับโอกาสด้านโชคลาภมีไหม นะครับโชคลาภก็ยังห้าสิบ ห้าสิบนะครับยัง ไม่มีโอกาสโชว์เท่าไหร่นะครับด้านโชคลาภยังไม่สดใสนะครับ ต่อไปก็จะเป็นด้านการเงินและโชคลาภคนวันอาทิตย์นะครับ คนวันอาทิตย์ มาดูที่ว่า จะมีโอกาสมีโชคมีลาภมีการเงินแบบไหนนะครับ นะครับด้านการเงินคนวันอาทิตย์ ยังเป็นลักษณะท่านต้องควบคุมนะต้องคุมบังเหียนเองคุมหางเสือเอง ในการที่จะจ่ายจะเข้าจะออกนี่มันอยู่ที่ตัวคุณเองนะครับยังควบคุมได้ไหมมันก็ขึ้นอยู่กับ เจ้าของอีกนั่นแหละนะครับ ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ตัวเองจะควบคุมได้นะครับสำหรับการเงินคนวันอาทิตย์ ต่อไปก็จะเป็นด้านของโชคลาภคนวันอาทิตย์นะครับ ก็ได้แก่หมายเลข นะครับโชคลาภวันอาทิตย์ก็ยังมีโอกาสกล้าเสี่ยงกล้าซื้อมันก็กล้าได้อยู่เหมือนกัน นะครับนี่โอกาสของโชคลาภคนวันอาทิตย์ยังมีอยู่นั่นเองนะครับ อยู่กับเด็กคนอายุน้อยกว่านะครับ ก็มีลุ้นครับมีลุ้นนะก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับโอกาสโชคลาภการเงินของคนทั้งเจ็ดวันต่อไปก็จะเป็นของ ไพ่ให้โชคนะครับไพ่ให้โชค ครับไพ่ให้โชคนะครับก็คือดูตามนี้นะครับ ก็มีโอกาสก็คือเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งแล้วก็ เลขสาม เลขห้า เนี่ยครับอีกหมายเลขหนึ่งก็คือเลขเจ็ดนะครับ ก็มีหนึ่งห้าเจ็ดสี่ตัวนี้ จะเป็นเลขนำโชคในงวดนี้นะครับ ในสี่ตัวนี้ครับในลักษณะของการจับนะครับจับในสี่ตัวนี้แหละนะครับ เนี่ยนะครับก็คือตำแหน่งนี้นะก็ขอให้ ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ